เราให้เห็นภาพ วันนั้นที่เราไปนำเสนอกรรมการนะคะ
รับทราบเกี่ยวกับกองถ่าย ตอนนี้มาตรการเป็นยังไงบ้างแล้วคะท่าน
ค่ะหลังจากที่มีการผ่อนปรนในเรื่องของมาตรการกองถ่ายทำภาพยนตร์ละครโทรทัศน์นะคะก็ต้องบอกว่าทางภาครัฐบาลนะคะก็ต้องโดยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเราก็ได้มีการทำความเข้าใจนะคะหลังจากที่เราได้มีการนำเสนอแนวทางไปยังสบคแล้วเนี่ยซึ่งก็ต้องบอกว่าทางที่ประชุมก็ได้เห็นชอบแล้วก็เป็นความห่วงใยของทางภาครัฐบาลนะคะที่จะดูแลในกลุ่มอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะก็คือในส่วนของอุตสาหกรรมภาพยนตร์แล้วก็บันเทิงต่างๆนะคะดังนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดการดำเนินการตามมาตรการหรือแนวทางที่ออกเนี่ยให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิดเนี่ยค่ะดังนั้นวันนี้ค่ะกระทรวงวัฒนธรรมเราจึงได้เปิดให้มีการชี้แจงทำความเข้าใจแล้วก็ตอบข้อซักถามให้กับทางสื่อต่างๆแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยค่ะเพื่อให้มีการปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ไม่เกิดปัญหาตามมาดังนั้นในวันนี้ก็ต้องบอกว่าก็ดีใจนะคะที่ผู้ประกอบการเองแล้วก็สื่อต่างๆเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มารับฟังแล้วก็มีประเด็นคำถามที่ถามเข้ามาก็เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะก็คิดว่านับแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะเราก็อยากจะให้ทางผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ผลิตภาพยนตร์ละครโทรทัศน์หรือรายการต่างๆเนี่ยค่ะเราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะคะในส่วนของการที่จะปฏิบัติให้เป็นไปตามแนวทางเพราะว่าจากที่เราอยู่ในเฟสของสีแดงเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะเข้ามาทำความเข้าใจแล้วก็ให้มาอยู่ในสีเขียวเนี่ยเป็นการผ่อนปรนในเบื้องต้นนะคะอาจจะไม่ได้ทุกๆกองถ่ายบางกองถ่ายบอกว่า50คนไม่เพียงพอจะต้องมีจำนวนคน100คนขึ้นไปอันนี้ก็เป็นลักษณะของการที่เราให้โอกาสสำหรับกองเล็กๆไปก่อนแล้วที่ท่านสามารถปฏิบัติเป็นไปแนวทางหรือว่าตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเนี่ยเราก็คาดว่าในอนาคตก็จะอาจจะมีการขยายกองจำนวนคนเพิ่มมากขึ้นนะคะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะการที่จะผ่อนปรนได้มากกว่านี้ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้าง
ค่ะปัจจัยแรกก็คือความร่วมมือ ในเรื่องส่วนของต้องบอกว่ามาตรฐานของการที่เราจะดูแลในส่วนของ การดูแลการป้องกันการแพร่ระบาดหนึ่งเนี่ยในเรื่องของระยะห่างระหว่างบุคคลเนี่ยแม้จะอยู่ในกองถ่ายก็ต้องรักษาระยะห่างสองในเรื่องของการดูแลสถานที่ความสะอาดต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลสถานที่หรือแม้กระทั่งฉากต่างๆในรายการเนี่ยเราก็ต้องมีกำหนด โดยละเอียดนะคะว่าในหน้าฉากเนี่ย10คนแต่รวมกองแล้วทั้งหมดต้องไม่เกิน50คนตรงนี้เราก็รู้สึกดีใจนะคะว่าในหลายๆผู้ประกอบการนะก็มาบอกว่าเขายินดีที่จะปฏิบัติแล้วก็เขาคิดว่าเขาทำได้อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตใหม่ของกองถ่ายทำภาพยนตร์นะคะที่จะมีการปฏิบัติโดยการที่เราจะต้องแบ่งโซนสัดส่วนไปให้เรียบร้อยมีสัดส่วนดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุขจริงๆไม่ได้หมายความว่าเมื่อท่านได้รับการเปิดกองแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามที่สาธารณสุขกำหนดเนี่ย เราก็อาจจะต้องกลับไปอยู่ในเฟสสีแดงเหมือนเดิมแต่คิดว่าในวันนี้เท่าที่เห็นในแต่ละกองแล้วก็ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะปฏิบัติแล้วยังพร้อมที่จะช่วยกันดูแลนะคะดูแลกองอื่นๆด้วยว่าจะต้องปฏิบัติให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเราเชื่อว่าในเร็วๆนี้เราคงจะได้เห็นรายการโทรทัศน์ใหม่ๆเราคงจะได้เห็นภาพยนตร์หรือละครโทรทัศน์ใหม่ๆออกสู่สังคมแล้วในขณะเดียวกันค่ะในวันนี้เองเนี่ยเราก็ได้ฝากให้กับผู้ประกอบการผู้ผลิตสื่อทั้งหลายนะคะว่าให้ช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในการเข้าใจถึงว่าในมาณวันนี้เนี่ยเรามีการแพร่ระบาดโรคเนี่ยลดลงด้วยจากความร่วมมือร่วมใจของเราปฏิบัติการสวมใส่หน้ากากการยืนระยะห่างหรือว่าการดูแลรักษาความสะอาดอันนี้มันเป็นพื้นฐานที่เราทุกคนต้องมีส่วนร่วมในสังคมไหมคะ
อย่างข้อห้ามต่างๆในเรื่องของการสัมผัสความใกล้ชิดก็ยังคงจะต้อง ผ่อนปรนวางไว้อยู่
ก็ยังมีอยู่นะคะเนื่องจากว่าเมื่อหน้าฉากแล้วเนี่ยไม่ได้สวมใส่หน้ากากแล้วการใกล้ชิดระหว่างบุคคลเนี่ยการพูดการอะไรเงี้ยมันก็จะมีน้ำลายหรือสารคัดหลั่งออกมาฉากต่อสู้ที่เรายังไม่ให้มีเมื่อกี้เราก็อธิบายว่าเหตุที่ไม่ให้มีเพราะว่าอะไรการฉากต่อสู้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเหงื่อเรื่องของอะไรก็กระเด็นกระดอนไปซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อห่วงใยของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
อย่างทางผู้ผลิตเขาเข้าใจไหมคะในส่วนที่ในหลายๆฉากมันอาจจะต้องสื่อไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะของการถ่ายทำละครหรือภาพยนตร์อะไรต่างๆก็ดีเนี่ยค่ะเราต้องบอกว่าเราสามารถใช้เทคนิคใช้มุมกล้องใช้อะไรต่างๆเข้ามาช่วยซึ่งตรงนี้ทางนายกสมาคมผู้กำกับเองเนี่ยคุณบัณฑิตทองดีท่านก็เห็นชอบเพราะว่าร่างมาตรฐานร่างแนวทางอันเนี้ยเราไม่ได้คิดขึ้นเองแต่เราได้มีการประชุมระดมความคิดเห็นทั้งในส่วนของสมาคมสมาพันธ์ต่างๆทั้งในส่วนของผู้ประกอบการทั้งในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราร่วมมือร่วมใจกันทำจึงต้องขอขอบคุณทุกหน่วยที่รับผิดชอบแล้วก็ช่วยกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้ให้ความกรุณาแล้วก็ทางท่านคณะกรรมการในทุกๆคณะเนี่ยท่านก็ให้โอกาสที่เราจะเข้าไปชี้แจงทำความเข้าใจและในขณะเดียวกันเนี่ยทางกระทรวงเองเนี่ยเราก็ไม่ได้ละเลยที่จะลงไปกำกับดูแลการสร้างความเข้าใจการสร้างความร่วมมือเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้อุตสาหกรรมของภาพยนตร์บันเทิงเนี่ยเราพัฒนาและก้าวต่อไปในอนาคตนะคะ
แต่ในโอกาสมันก็มีการผ่อนปรนในเรื่องนี้ได้เหมือนกัน โอกาสที่มันจะแบบกลับมาใกล้ชิดนู่นนี่นั่นก็ใช้เวลามากน้อย
ก็จริงๆแล้วก็เหมือนกับกิจการอื่นๆที่จะมีการประเมินในทุกรอบ 14 วัน 28 วันก็เหมือนกันในส่วนของกองถ่ายทำภาพยนตร์เราก็จะมีการติดตามแล้วก็ประเมินผลถ้าเกิดว่าผ่านไปแล้ว1เดือน2เดือนแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมการแพร่ระบาดได้เนี่ยในเฟสต่อๆไปแล้วก็อาจจะมีการเพิ่มขนาดจำนวนคนมากเพิ่มมากขึ้นได้อะค่ะ
ค่ะการสุ่มตรวจตรงนี้นี่จะมีทางฝ่ายไหนที่ลงไปดูกองบ้างไหมคะ
เราอยากจะใช้คำว่าเราติดตามดีกว่านะคะเราไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจให้กับผู้ประกอบการในการทำงานก็จะมีทั้งในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเองก็ดีฝ่ายปกครองถ้าเกิดว่าในส่วนกลางก็จะเป็นกรุงเทพมหานครถ้าในต่างจังหวัดก็จะเป็นของมหาดไทยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของตำรวจ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่หรือคณะทำงานซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเราก็ได้มีการแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อลงไปช่วยในการติดตามประเมินผลการทำงานค่ะ
อย่างทางผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ก็จะมีการปรับตัวมากขึ้นในการนำเสนอ ออกสื่อเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็ทุกคนก็พร้อมรับในเรื่องของมาตรฐาน มาตรฐาน แนวทางมาตรการในการดำเนินงานนะคะก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่เราก็เชื่อว่าหลายๆท่านคงเข้าใจเพราะว่าเราก็เข้ามาสู่วิถีชีวิตของการสวมใส่หน้ากากระยะห่างมาในระยะหนึ่งแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะคะค่ะก็จะมีการประเมินเป็นระยะระยะแล้วก็ถ้าเกิด ท่านใดมีข้อสงสัยหรือต้องการแจ้งเหตุหรือแจ้งอะไรก็สอบถามมาได้ที่ 1765 สายด่วนวัฒนธรรมค่ะเราก็ยินดีแล้วก็จะตอบคำถามได้นะคะให้ทุกคำถามแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนดีกว่าในการทำงานเพราะอย่างที่บอกนะเราก็ซบเซาแล้วก็มาระยะหนึ่งแล้วเราก็อยากคืนความสุขเรื่องของความบันเทิงให้กับประชาชนนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ